ไอ้ทุ่งความใหญ่มาแค่ที่การเนาะตรงนั้น ทุ่งความใหญ่ไหนแค่ที่การ
ร้านค้าหน้าหมู่บ้าน อันนี้ก็เป็นร้านค้าของชำหน้าหมู่บ้าน ที่พี่เข้ามาทุกมื้อค่ะพี่น้อง ก็จะขายกับข้าวสด ขาย ผัก น้ำแข็ง ก็มีลูกค้ามา ประจำล่ะค่ะพี่น้อง